เย็ดมีคนคล้องน้ำกดเท วันนี้บินเดี่ยวนะจ๊ะเพราะว่าเจ้าอ้วนไปทำงานแล้วผมก็เลยต้องบินเดี่ยวต่อไปนี้ ไปไปลองดูดิมันจะหายไหม แต่มันแก้ไม่ได้มันเป็นอะไรวะ ไม่หายเอาหายแล้วเว้ย เฮ้ยเฮ้ย ขอบคุณสวรรค์ที่ช่วยข้า ข้าจะไม่ลืมบุญคุณพวกท่าน <laughs> หวังโซมาฮั่นไป ได้เวลาแล้ว ที่เราจะไปเสพโค้งกัน เขาบอกว่าทางนี้แหละโค้งเยอะ ไม่รู้ว่าจะจริงหรือเปล่าเราจะไปลองดูนะผม มันจะเป็นทางไปบ้านหัวโนนหรืออะไรเนี่ยสักอย่าง เสียงก็จะเป็นยังไงก็ไม่รู้เอ้ยอย่ามาทางนี้นะอย่ามาทางนี้นะ บ่ายเอ้ยตัวนั้นมันตัวบักนั้นบักนั้นบินมาทางคุณตัวนี้บินมาทางนี้เนาะอ่า โอเคครับผมเราก็จะไปเจอโค้งกันเลย ตดตดตดเราก็จะผ่านหมู่บ้านที่เราหมู่บ้านเราก็จะค่อยๆชะลอหน่อยนะ ว่าจะไม่ขี่เร็วนะผมถ้าเป็นหมู่บ้าน โค้งแรก มันเหมือนไม่ใช่โค้งเลยวะ ไอ้เหี้ย แล้วถ้ามันตัดไปก็แสดงว่าแบตมันหมดนะครับผมว่าผมไม่ได้ชาร์จแบตกล้องมาผมว่าจะพาไปเล่นโค้งว่าจะไปถ่ายตรงนู้นเลยแต่กลัวมันเอ่อไอ้ผมตัดไปดีกว่าทุกคนเอางี้ปุ๊บ ได้คือเก่านะ มันไม่สำคัญหรอกว่าทางเป็นยังไงมันสำคัญที่ว่าใครอยู่ที่หลังพวงมาลัย <laughs> โคตรไกลอ่ะบอกเลยทางนี่ ไกลกว่าทางใหญ่อีกกว่า เพราะมันเป็นโค้งมันเล่นยากเอ้ยมันขี่ยากโค้งมันหลาย อ่า <laughs> ไอเอลมันชอบมาม่าผมก็ชอบมาม่าอยู่นะแต่ผมไม่ใช่เอลนะ รีวิวบ้านตัวเองไปเลยดีครับ เออไปถึงโค้งซ้ำ นี่เจ้าลูกไข่ได้เจ้า เอ้ยสะพานผู้ใช่นั่น ผมมา เขาห้ามกำคาดเขาโค้งบ้าวะ เลยว่าเห็ด จำเลยกูเลยกูเลยครับมอไซค์ห้ามกำคาดเขาโค้ง มันต้องไปเขาคอก็มีโค้งให้เล่น ว้าวรถเกี่ยวคูปต้านวดข้าว เดี๋ยวเอ้ยเหลืองก็เต่งดีแล้ววะ <laughs> ว่าเอ้ย พอโค้งแม่แล้วเดี๋ยวเด็กดึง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 อยู่ห่าง